สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุขุทุกคน ตอนนี้กำลังสิพากันเดินทางไปบัดเนาะพี่น้องบัดบ้านคำให้เนาะไปเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ยเนื่องจากมื้อนี้เป็นวันเกิดสายป่านเนาะ
อ่าสบายดี
ไปมาปานวันเกิดจะบ่มื้อ
บ้านเกิดจะว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีนะพี่ สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้บ้านเกิดเอื้อยเด้อ เดี๋ยวจะไปทำบุญก่อน เอาในติ บ้านเกิดน้องสายปาน
ว่าได้ดี ว่าได้ดี
บอกอีกทีลูก
มา ประมาณหาหกคนเนาะพี่น้อง
เอาหน้าเออเอาหน้าแม่เอาสิเอาหน้า
อันนั้นไอ้เส้นกับอันนั้น อีหน่อยนั่งทางหลังพุดไงละ แล้วก็ปะยอกแล้วก็ไม่เฒ่าเนาะ แล้วก็พ่อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงพี่น้องเฮาสิออกแต่เช้าเนาะเพราะว่า ใจมันทันเพิ่นซันข้าวนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิถามเพราะว่าอยู่หันเพิ่นซันข้าวคาบเดียวนะพี่น้องซันข้าวคาบเดียวเนาะบ่มีข้าวเพศนะพี่น้อง ซันข้าวคาบเดียวแล้วก็แล้วเลยเนาะ แล้วก็ได้เฮ็ดอาหารหยังเฮ็ดอาหารไปถวาย ถวายเพิ่นนำเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังแวะซื้อน้ำ ไปถวายเพิ่นเนาะ ไปก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องมาเฮาสิฮอดจักโมง เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้เบิ่งนำพี่น้อง
แต่ว่าทาง
อืม
ยังไม่ตึง
หอดทางเขาเลย เอาไปวันนี้
ทางก็หาสะอาด
อืม ยังทางเขา
พอดีลงตลาด
สะทางไป
สาดทางเลยนะ มันก็
ตลาด
บ่หลายลักหรอกแต่ว่ามันทางมันยากเนาะเข้าไป แบบทางมันแล่นไวบ่ได้ว่าซะ
พาเจ้าโหลด ญี่ปุ่น
เดินทางนี่แดงมันนะ จักเขาอยู่ได้จังไดเนาะแถวนี้เนาะ
นะ
เออ
เสือแก่
คนอยู่บ่ได้หรอกไงเนี่ยเนี่ย
ได้อีก
อยู่บ่ได้แค่สิ
เดี๋ยวจะเป็นสายุ
เพื่อนแคมทางแบบเพื่อนซักแก้วนะ
เออ
แล้วก็บ่ได้อยู่นอนเดียวเลยเนาะแล้วอยู่อยู่บ่
ไปเมื่อหน้าอยู่
อยู่อะ <laughs> ขนาดรถเข้ามาค้นดินกายเพื่อนก็ยัง ไงพอแห้งแบบว่าขนาดไงพอแห้งแบบซ้ำก็ยัง
บ่มีสะอาดจักคือ
กวดคู่ กวดคู่เสาคู่แรก แต่ขี้ฝุ่นก็ย้อนสีเนี่ยนี่
บ่มีสะอาดเนาะเพื่อนฉัน
มันกกใหม่ยังกับแดงเบิด
เคยอยู่
เขาเคยอยู่นะ ที่แดงเบิดยามฝนก็ว่าเปื้อนยามแล้งเขาว่าขี้ไงอันนี้แหละบ้านเราแรงเบิด
แดงเบิด
กกอิหยัง
ค่ะ
พอถ่ายคลิปหน่อยถือกล้องถ่ายหน่อย
เอาพ่อ ถือกล่องนี่แน่ แล้วบ่เคยจับกล่องให้ไผจักเทื่อแล้วนั่น
ถือขึ้นสูงๆนี่ติ
บ่เคยก็เฮาก็เบิ่งบ่ได้บ่เห็นเฮาก็อันนี้ฮะ
เออ
ได้บ่เห็นได้บ่เห็น มาเวิร์ก
ไปอ่ะ
ไปกลับ
เอาไปว่า
ได้บ่เห็น
มันสูงมันสิเป็น
เราเป็นเจ้าของเอง เก็บเงินเองเนาะ
มันสิเห็นที่หายซ้ำ
เห็นเออเออนี่เห็น
ไปลองแบบ
ลองไป
สติดอนสติ
ว่าหนาขามเทิง
บ่แม่นข้ามนี่
ว่าหนา
เอ้า
ขามบูรพาตัวนั้นบ่
ขามเมืองคกขามบัวละพา
โอ้
กะกลัวคือกันนี่บ่
เพราะคือกัน
หัวจังซี่อีแหละ
เขาก็ตอนนั้นแห้งรุดทางมาถมสิเขาเขาเอาครัวเล็กกะ มันสิขึ้นแน่นี่ จะได้ยังว่ามันอยู่แล้วทาง
โอ้เทิงหัวเทิงไปพุ่นเนาะ
เออ
อันนั้นหั่นเด้ บ่ทางไปกับทางดอก
โอ้เหลื่อมตาไหม
บัวละพา
แซดตลอดแห้งแซด น้ำเนื้อ ของเขาย่ำพ้นมันก็เทศย่ำแต่เขาก็ทมไว้เฮ็ดไว้
นี่ให้ง่ายนะคันเขาแปลงโอ้แปลงใหม่เลย
แปลงแต่นั้นจากโอ้ตอนเขามาช่วงนี้เขากำลัง
เออเขากำลังแปลงเลย
เฮ็ดใหม่
นี่คือหัวไปเด็กก็เรียกไปจังซี่น้อยนึง บ้านมันน่ะ อยู่อยู่แค่ซี่ น้องเขาปั่นนี่นะ ปั่นนะน้อยเดียวก็ยัง น้องบ่ไง
จะได้จะจบ
แล้วมีผู้เยอะอีกบ่ได้ขายดินจี
กันได้จ้า งามเนาะ
เย็นบ่ออก
ไงมันไงนั่นนี่
ที่บ่เย็นใบใหม่
อ่ะ บอกเธอเนี่ย
ตรงนั้นข้างหลัง มอง
ยังบ่เย็น
ไม่
มา
มาแปลงเนาะ ยังอันนั้นอยู่แปลงคุมน้อย
เออเออเขาก็จุดไฟ
เออ อันนี้กล่องคือบ่ไงมันได้วะ ตัวจริงก็ไงวะ เอามาทมมันเหยียบแตกหมดล่ะ เหยียบแตกเป็นผุยคือเก่า
มันคุยมันบ่มีน้ำรถ
ลมพัดไปเบิดอีก
โอ้โหนี่ข้างหลัง
มันมีน้ำรถมันก็อยู่แล้ว
ตามเบิ่งพวกนั่งข้างหลัง ไงกลุ่มมันครับ
ฉันมีนะ คนนักก่อนบ่ให้มันไง
ไม่ใช่
ว่า เขานะ
ว่าเบิดบะ
ว่า
มันเข้าทางไหน หัวมันท่านเห็นเด็ก
เอาหน้ามกก่อยเหรอ โอ้เข้าไปไม่ให้ครับ แล้วก็จะจังงัน
นี่แปดโมงเนาะหอดแล้วพี่น้อง
เออได้อยู่บ่สวยปานใด
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ขี่รถมา กำลังจะไปให้เขา
จะน่าเซ็ต
ลงไปเปิดประตูอะ
นะครับ
เออเด้อง่ายอยู่บ่สุง่ายอยู่บ่
โอ้ย
สบายดีเด้อ
สบายดี
เออง่ายกุนๆเฮ้อทางมีแต่ขี้ไงโอ้
เส้นทางแม่เอามาอยู่ผ่า
กันดารขนาดเนาะ
เอามาอยู่
เออหันแล้วโด
ปานเอ้า
สวัสดีป่าลูก
สบายดีปะลุงเลยลูก
มา มาแล้วเพิ่นว่าพู้นบ่ให้ว่าขี้ฝุ่นมันเข้าง่ายแท้ง่ายว่า
ของน้ำ
โอ้
โอ้อยู่พู้น
สายป่านบ่นี่
สบายดีสบายดี้
ไงล่ะเด
คนน้อยโอ้ยงามดีโอ้โห
สบายดีโอ้ย
มานักกับป้าเนี่ย
ป้าป้า เออนะป้าป้าป้าย่อ
ป้าเนี่ยอันนั้นนั่งลามาหิวเอายิงมาหิวนั่นเอง
ป้าไปหั้นน่ะแล้วเขาสิย่อดอกอืมอาหารเนาะเฮ็ดหยังมาได้ไหม
อือหือนี่นี่เด้
อ๋อ
อืมป่นป่นกบแจ่วทอดเออ
นี่พี่น้อง
บ่เลยบอกเพิ่นได้มื้อนี้ก็ได้
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็อยู่องค์เดียวเนาะอยู่วัด
ไปบ่บ่ได้น้อยอันบ่
อ่าคุณลุงคำจาหั่นเด้
โอ้ประคัน
เออประคันหันบ่ได้บอกอีกได้หันบางหันมากับ
อยู่นี้เพิ่นสิฉันข้าวคาบเดียวเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็ว่าโอ้ยสันมาบ่บอกไปคิดเห็นเพิ่นบ่สะดวกหั้นแหละก็สิฮะ
บ่แล้วบ้านเพิ่นอยู่ต่าง
บ้านเพิ่นอยู่
อยู่เมืองนะอยู่เมืองชนะสมบูรณ์
เมืองสนะได้บ่ได้โทรบอก
มันเป็นแม่อันเป็น
เอาเอา
เด้อเด้อมากเด้อพอเด้อ
เพลงมากผิดก็ได้
กินกินแค่
หลายคน
มันแดดหลาย
ว่าแล้วขออยากสร้างตี
สร้างสาร
เบิดเดี๋ยวบ่สาง
อืมเท่านี้แหละสามคนบัดนี้
สามคน
อยากจ้าบ่อี
เข้าวัดพี่น้อง
มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าโลกมีที่สิ้นสุดดังนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์
อาหาร หลากหลายอย่าง
มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร
ด้านหลังก็มีอีกวงหนึ่งเนาะ
ทิฏฐิว่า ชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น ดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์
เห็นยังปาน
มาลุงกยบุตร
อิ่มแล้วบ่
ทิฏฐิว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อัน
บอกว่านั่นดิ
เออเป็น
อื่นดังนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยบุตร ทิฏฐิว่าตถาคตภายหลังจะตายแล้ว
เอาอิ่มแล้วบ่กินข้าวอิ่มแล้วบ่
โดย
เอาบอกป้าลูกไงดิ
กินข้าวอิ่มแล้ว
แม่วันนี้วันเกิดจะบ่
โดย
เอายาจักปีล่ะฮะ
โดย
อ้าวโรยเลยจักปีล่ะอายุจ้ะฮะสามปีบ่
โดย
สามปีเลย
โดย
อืมจะใหญ่เลยเนาะ
อืม
เอาหอมมาอืมอืมอืมนี่
เอาพี่มาก
เออเรียกแล้วก็คือ
เอาไปเอาไปเลี้ยงกันได้ดุ
เทศเนาะพี่น้อง
ได้
สบายปัจจัย
อืม
ไปอยู่ว่า
อืมเทศ
ขอค่ะโอ้ยสาธุขอถวายเจสงฆ์เด้อขอพระสงฆ์จงหาเห็นบ่
พอแล้ว
เอาคนน้ำไปไว้เอาน้ำไปไว้
เอาคนน้ำไปไว้ไว้แจ้ไว้แจ้
เอามาทางสิ
ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องทำบุญเองเรียบร้อยแล้วเราก็สิพากันเดินทางเมื่อบัดนี้เมื่อแต่เช้าปานมื้อแลงเป่าเค้กอีกบ่นี่ฮะ
มันสิเป่าว่าเค้กค่ะ
ฟังที่บ่าวถามคันเป้าบ่าวสิซื้อเค้กให้ฮะ
ฮะ
บ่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 ซื้อให้มันดอก
อืมมันขี้ดื้อ
อืม
มันดื้อบ่ซื้อให้มันดอก
ขี้มันน่ะมันขี้ดื้อ
<laughs>
ได้จักอันโอเคเดือดลายไปเข้า
ไปขึ้น
เป็นเมื่อ
ถ้าเปิดประตูให้ประตูมันเนี่ยนะ เมื่อ
อีปลามันนั่งมันแน่มันบ่มาใส่
ฮะ ประมาณเก้าโมงปลายสิบโมงน่ะ มาแต่ละเทื่อมันจะกลับบ่ายเนาะกินข้าวเพลเนาะ มารอบนี้ กลับแต่เช้า
มาหอดไว้เติมพี่ได้เนาะ
เอาแล้ว
เพื่อกับหมูเนาะ
พามาทันสัตว์เขาเลย เอามัน
เอากูว่ากูเอาผ้าปิดปากกูไปปาไป
อืม ง่ายบ่ง่ายได้ทั้งนั้น
จะบ่เลยเอาหรอกแม่
แน่
อีน้อยอีน้อยจะนั่ง
แน่บ่ได้เอาอีดี
ไป ไปเปิดประตูเตรียมเปิดประตูก่อน
โอ้หรือว่าอยู่ในกรง
ไป ฮอดแล้วพี่น้องบ่ตะขบไง ป้าดเต็มหมดทั้งหลัง
เอาแนบขึ้นหลังเขาใต้ต้นก่อน
ผู้ ป้าถง ไงคุณคุณ
เอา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  จิตดีหลังเอ้ย
ดินแดง
ไงกิน
เอาลงมาจังสัน
ขี้ไง
เออมา
หอดแล้ว
หอดแล้วปาน
ฮอดแล้วปาน
ปาน
คอยกูบันนั้นไปสั่นเพื่อน
เอาลงมาสั้นอยู่รุมพี่
ม่วนวะเด้อ
ม่วนบ่
จะม่วนบ่
ม่วนบ่ปาน
ไปจนสินขาด
อืม
โอ้แม่มันขาดตะเฮงแหละ
กูว่า กูว่าเอาดึงจนสินขาด กูว่ากับพ่อเขาก็แน่มึงหนากูได้ฮะ
บ่
กูว่ามึงสั่นใบคือดีกูว่าก้องแก้มขึ้นไปนะอันนั้น
บ่อย่าแล้ว บ่ดอก
ใจเด้อดอนเอ้ย
<laughs>
ดีไปแฮะ
แต่เอาบุญนำกันเนาะ
เออ
<laughs>
ทำไปทำบุญ
ไป
ง่าย
ก็ได้ขี่น้ำจังที่ได้จะมาอยากให้ซื้อผู้ใดอยากได้รถมันพออยู่ของเขาได้ขี่นะ
เป็นไง
อืม
ไปหันมาหน่อยเนาะ
เออ แต่ว่าบ่เผาไว้อีกเนาะ
ไป แล้วภารกิจเนาะพี่น้อง เราก็สิได้เดินทางเมื่อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ปิดไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพ้อกัน อี พี หน้า